สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะครับ VEIR นะครับ วันนี้นะเรามาทำคลิปบอกจุดฟาร์มกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปบอกเลยนะครับ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe กดให้ด้วยนะครับผม และ อ่าตรงนี้นะครับจุดรับ quest มันอยู่ตรงนี้นะครับผม เกาะแรกเลยนะครับ ฟาร์มตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลเอ่อประมาณ เวลถ้าถ้าเป็นผลโลเกียนะครับ ฟาร์มตรงนี้จนถึงเวลสิบสี่นะครับ แล้วก็ ไปที่เกาะมันจะอยู่ตรงเอ่อนู้นนะครับผมเกาะลิงนะครับผม ไป นี่เป็นเกาะลิง เกาะลิงมันจะมีอยู่เอ่อถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีอยู่ประมาณ สาม quest นะครับผม นี่ครับผม จุดรับ quest มันจะอยู่เอ่อ ตรงนี้นะ ตรงกลางครับผม ก็ให้มาฟาร์ม ลิงตรงนี้นะครับ จนถึงเลเวลประมาณสักสิบห้านะครับผม ไปเอ่อตี มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ quest quest ที่สองนะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้ นี่เลยลิงพวกนี้นะครับ รวมๆแล้วมาตีนะครับ แล้ว quest สุดท้ายจะเป็นบอสนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นบอสลิงนะครับผม ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็น ให้น้องๆฟาร์มเกาะนี้นะครับ จนถึงสามสิบเลเวลนะครับ เกาะต่อไป ผมขอรีตัวละครนิดหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะ ไปแบบเร็วๆกันเลยนะครับผม อ่า เกาะต่อไปมันจะอยู่ตรง แป๊บหนึ่งนะครับผม ขออภัยนะครับผม อ่า เกาะต่อไปต้องเลเวลสามสิบห้านะครับสำหรับผลสายโลเกียนะครับผม ผมแนะนำให้เวลสามห้าก่อนนะครับ ถึงจะไปที่เกาะบาร์กี้นะครับ น้องๆเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่แหละครับเกาะบาร์กี้ ให้เราเอ่อประมาณตรงนี้เลยตรงตรงไป ชิวประมาณนี้นะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมน้องๆ จะมีเงาเงาอยู่ อ่า มันจะอยู่ประมาณ ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้นะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีสาม quest เช่นกันนะครับผม ฟาร์มตรงนี้นะครับ มันผมผมแนะนำเลยนะครับ ฟาร์มตรงนี้ให้ถึงเลเวล ห้าสิบเลยนะครับ จริงๆ เราจะไปฟาร์มข้างหลังนี้ก็ได้นะครับ แต่มันช้ามาก ช้าจริงๆนะครับผม พอเราเลเวลห้าสิบแล้วก็มารับ quest นะครับผม คือบอสมันจะเกิดอยู่บนอ่าบนตรงนี้นะครับผม บน ข้างบนขออภัยครับผม มันจะอยู่ข้างบนตรงนี้เลยนะครับผม เป็นบอสบาร์กี้นะครับผม และพอ ฟาร์มตรงนี้นะให้ถึงเลเวลหกสิบนะครับผม จากนั้นก็ไปเกาะ ทะเลทรายเลยครับผม มันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ไม่ต้องงงนะครับผม อยู่ใกล้กันมาก เกาะทะเลทรายครับผม นี่นะครับเกาะทะเลทรายมันมีอยู่สอง quest นะครับ คือ quest ตัวนี้นะครับผม ตีไปนะครับ ตีไปจนถึงเลเวลประมาณ แป๊บหนึ่งครับ ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับเลเวลเอ่อเจ็ดสิบห้านะครับผม แล้วก็มารับ quest แล้วก็ไปตีตัวนู้นนะครับ หรือใครจะอ่า ตีตัวนู้นนะครับผม มันจะเกิดอยู่บนนั่นนะครับ หรือใครจะฟาร์ม ฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะครับ จนถึงเลเวลอ่าเก้าสิบนะครับผม แล้วเราไป ไปที่เกาะหิมะนะครับ reset ตัวละครครับผม <laughs> ขออภัยนะครับ ต้อง reset ตัวละครบ่อยหน่อยนะครับผม เพราะว่า มันจะได้เร็วๆนะครับผม ไป แป๊บนะครับ อ่า นี่ก็มาแล้ว มันจะอยู่ใกล้ๆเกาะแรกเลยนะครับ เราหันไปทางนี้นะครับผม นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่เลย เราก็ไปกันเลยครับผม เกาะหิมะนะครับ เป็น เกาะมีอยู่สาม quest นะครับ แล้วก็สามารถซื้อฮาคิได้ด้วยนะครับผม คือตรงเนี้ยมันจะเป็นถ้ำซื้อฮาคินะครับผม เข้าไปแล้วเจอลุงแรลลี่นะครับ สอนฮาคินะครับ อ่า แล้วก็ quest แรกนะครับ รับได้เลเวล เอ่อ เลเวลเก้าสิบนะครับผม จะตีตัวนี้นะครับ ตีตัวนี้ ผมแนะนำนะครับ ตีตีจนถึง เลเวลร้อย ร้อยห้าเลยนะครับผม แล้วก็มาตีเยติทีเดียวนะครับผม ถ้าเรารับ quest แล้ว เรามาตีตัวเนี้ย มัน มันจะรวมยากนะครับ มันอยู่กระจัดกระจายมากเลย ผมไม่ค่อยแนะนำให้มาตีตัวสโนบิดข้างบนตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยครับผม reset ตัวละครครับ คือผมกลัวนี้คลิปนี้ยาวเกินนะครับผม ก็เลย อ่า มาครับผม แป๊บนะครับ อืม เกาะต่อไปนะครับจะอยู่ น้องๆมอง น้องๆมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มอง ไปมันจะมี อ่า อยู่ประมาณตรงนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตรงไปเลยครับผม จำไม่ผิดนะ หรือว่าผมจำผิดวะเนี่ย เนี่ยมันจะอยู่ตรงหลังมารินฟอร์ดเล็กนะครับ ไปเลยครับ มันอยู่หลังเกาะมารินฟอร์ดเล็กนะครับผม อ่า ผมลืมบอกนะครับ เราฟาร์ม ตรงนั้นฟาร์มเกาะหิมะนะครับ จนถึงเลเวลร้อยยี่สิบนะครับผม แล้วก็มาฟาร์ม อ่า ที่เกาะ เกาะนี้นะครับ เป็นเกาะมารินฟอร์ดใหญ่นะครับ เกาะที่โดนเอสโดนประหารนะครับผม ฟาร์มตัวพวกนี้นะครับผม จนถึงเลเวล เอ่อ ร้อยห้าสิบนะครับ แล้วมันจะมีบอสเกิดด้วยนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่เรียก ไปไป ต่อกันที่อีกเกาะหนึ่งเลยนะครับผม ให้น้องฟาร์มเกาะนี้นะครับ ถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเสร็จนะครับ ไปที่เกาะเอ่อสกายเปียนะครับผม เกาะท้องฟ้านะครับผม เกาะท้องฟ้านะครับผมแนะนำให้อัพ ใครใครที่ไม่มีผล ใครที่มีผลที่บินได้จะสบายนะครับผม หรือใครที่ไม่มีก็อัพค่าอ่า อัพค่า melee เยอะๆนะครับผม มันจะ ขึ้นได้เอง <laughs> ลำบากนิดหน่อยนะ พอดีว่าไม่ค่อยได้มาโลกเก่า ไปครับผม คือจุด อ่า มันจะอยู่ตรง แป๊บนะครับรอ มันมีที่เปลี่ยนสีมังกรด้วยนะครับผม อยู่รอบๆข้างนะครับ เอ่อ จุดรับ quest ของมันนะครับ จะอยู่ตรง นี้เลยนะครับผม ร้อยห้าสิบนะครับ มาฟาร์มตรง เอ่อ แป๊บนะครับ มันจะอยู่ตรงไหนนะ แป๊บนึงนะครับผม นี่เลยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็น เอ่อ เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ มาฟาร์มตรงนี้นะครับ จนถึงประมาณสัก เอ่อ ประมาณกี่เลเวลนะ ประมาณ ร้อยหกสิบนี่แหละ หนึ่งร้อยหกสิบแล้วเราก็ไป โอ้คุณโอ๊คอย่าตีผม ผมเจ็บ อ่า รับ quest มาแล้วก็มาตีพวกตรงนี้นะ มันจะ ให้น้องฟาร์มตรงนั้นนะครับ ถึงเลเวล อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ แล้วก็มารับ quest แล้วก็มาตีพวกตัวนี้เลยนะครับผม จะตีเราไม่เข้านะครับผม ใครที่เป็นสายโลเกียก็น่าจะสบายนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ให้เรา reset ตัวละครครับผม จากนี้ ให้น้องๆนะครับไป ที่ เอ่อ ไปที่กักขังโดฟลามิงโก้นะครับ ของโลกหนึ่งนะครับผม มันจะอยู่ตรง เอ่อ ตรงนี้มั้งถ้าจะไม่ผิดอะ ใช่ไหม อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ไปครับผม นี่ครับ มันอยู่ตรงนี้นะ อ่า มันจะอยู่ตรง ขออภัยครับผม มันจะอยู่ให้เราน้องๆบินมาจากเกาะแรกนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เอ่อ แป๊บนะครับผม ฟาร์มตรงนั้น ฟาร์มเกาะสกายเปียถึงเลเวลสองร้อยนะครับผม มารับ quest ตรงนี้ quest แรกนะครับ ให้เราไปตีอาไอตัวชุดสีดำนะครับผม เป็นชุดสีดำนั่นแหละ มันเป็นไอตัวพวกนี้แหละแล้วก็ ตัวที่สองให้เรามาตีตรงนี้เลยครับเราเวลสองร้อยเหมือนกันนะผม แล้วก็มันจะมีบอสโดฟามิโกเกิดนะครับผม ให้น้องๆครับฟาร์มจนไปถึงเลเวล ประมาณสามร้อยนะครับ แล้วเราไปต่อที่กะเกาะอีกะ อาคายุทธกันเลยนะครับผมอาคานุนะครับผม เออมัน ผมกลัวว่าคลิปนี้จะยาวเกินนะครับผมขอตัด ตัดไปตอนที่ถึงเกาะเลยนะครับผม คือว่าผมกลัวน้องๆจะไปกันไม่ถูกครับ เราก็จะมาสอนนะครับผม คือมันมันจะน้องๆมาตรงนี้นะ มันจะอยู่ตรง ข้างๆนะครับ ให้เรา บินไปครับผม เอาเอาทำไมผมเอ๊ะทำไมมัน แปลกๆอะ skill บินผมเนี่ย เนี่ยครับ ไปทางคุณโอ๊คเลยครับผม บินไปเรื่อยๆนะครับผม คือ เกาะอาคายุทธนะครับอาคาอินุนะครับผม มันจะอยู่หลัง เกาะมารินฟอร์ดใหญ่นะครับผม ที่เราตรงไปเลยนะครับผม นี่นะครับเป็นปล่องภูเขาไฟนะครับผม จริงๆผม ใครที่มันใครที่มีสายโลเกีย ก็น่าจะสบายอยู่มั้ง หรือว่า คือส่วนใหญ่นะครับ เกาะอาคาอินุนะครับผมมันจะเป็นเกาะ ฮาคินะครับ มันมีฮาคิเยอะมากเลยมอนอะ บางตัวก็มีฮาคิ บางตัวก็ไม่มีฮาคิงงว่ะ แล้วผมพาไปดู เนี่ยเนี่ยมันจะมีอ่า เนี่ยมันจะมีฮาคิฮาคินะครับ อันนี้นะครับ
นี่
แต่ถ้าไม่มีฮาคินะมันจะเป็นแบบ
ผล
มันจะเป็นยังไงอ่ะ ผมก็เคยเจอนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะ
ใช้ผลบาร์กี้ดีที่สุด
ใช่ครับผม คือเกาะนี้นะครับ แนะนำให้ใช้ผลบาร์กี้นะครับผม quest แรกรับได้เลเวลสามร้อยครับผม quest ที่สองครับผมไม่แนะนำเลยนะครับผม มันจะมีฮาคิทุกตัวนะครับ แล้วก็โคตรแรงด้วยนะครับผม ไม่แนะนำมาก แล้วก็ ให้น้องๆครับฟาร์มไอ้พวกตัวพวกนี้นะครับ จนถึงเลเวลอ่า ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วเราไปตีบอสอาคาอินุนะครับผม ที่อยู่ข้างใน อุ้ยอุ้ยลาวานะครับลาวา อยู่ข้างในปล่องภูเขาไฟเลยนะครับผม ให้น้องๆฟาร์มไปนะครับ จนถึงเลเวลสี่ร้อยนะครับผม แล้วเราไปที่อ่า อ่า มันจะ มันจะอยู่เป็น อ่า เกาะฉลามนะครับผม มันจะอยู่ใกล้ๆคุกอิมเพลดาวกับ อ่า มันจะอยู่ระหว่างอิมเพลดาวกับ เกาะหิมะนะครับผม มันจะอยู่ประมาณนั้นนะครับผม อ๋อ มันไม่อยู่นะ มันไม่อยู่ <laughs> ผมจำได้ว่ามันจะอยู่กึ่งกลางไม่ใช่เหรอครับ นั่นไง เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับผม คือผมก็ไม่ได้มาฟาร์มโลกนี้นานแล้วก็อาจจะลืมๆหน่อยนะครับผม นี่ไงมันจะอยู่กึ่งกลางเลย แต่คุณโอ๊คไม่เชื่อผมอะ นี่ไงครับผม มันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย อันนี้เป็นเกาะหิมะกับตรงนั้นเป็นเกาะอ่าอยู่ดาวนะครับผม ไม่อยู่กึ่งกลางกันนะครับผม เราก็เข้าไปนะครับผม เข้าไป นี่นะครับผม จุดรับ quest อยู่ตรงนี้นะครับผม จุดรับ quest เอ่อ ผมแนะนำให้มารับ ไม่ต้องไปรับ quest ไอ้พวกนั้นนะ มันมันจอกนะ เรามารับ quest นี่เลย quest ที่สองครับ สี่ร้อยครับผม ตีพวก เอ่อ มันจะอยู่ประมาณตรง อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ จริงๆผมแนะนำให้ไปฟาร์มตรงนู้นดีกว่านะครับ เพราะว่าตรงนี้มันรวมยากครับผม มอนมันห่างกันมากเลย แล้วก็ทาเวล อ่า แป๊บหนึ่งนะครับผม ทาเวล สี่ร้อยยี่สิบห้านะครับผม มาตีบอส Baby Shark นะครับ Baby Shark บอสอาลองนะครับ มีสองร่างเหมือนกันนะครับผม มันจะ drop เอ่อ drop เป็นตีศูนย์นะครับ ตีศูนย์เซดอน อะไรนี่แหละ แล้วก็ฟาร์มเกาะนี้นะครับ ไปถึง เอ่อ เวลประมาณห้าร้อยนะครับ แล้วเราไปที่เกาะสกายเปียใหญ่นะครับผม ไปครับผม ฆ่าตัวตายครับ เกาะสกายเปียใหญ่นะ มันต้อง เอ่อ เดี๋ยวเราตามคุณโอ๊คไปก่อน เกาะสกายเปียมันอยู่ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงใกล้ๆเกาะลิงอะ สังเกตได้เลยนะ สกายเปีย สกายเปีย สกายเปียนี่ไง เกาะสกายเปียนะครับผม เริ่มเห็นเป็นจางๆแล้วเดี๋ยวให้คุณโอ๊คนำไปก่อนเลยนะครับผมนี่ นะครับผมจะเป็นอ่า คือ monster ตรงนี้มันก็มีนะแต่ผมไม่แนะนำให้ฟาร์มนะครับผม ให้เราฟาร์มจนถึงเวลประมาณสองพันห้าร้อยแล้วเราไป นี่มันจะอยู่ตรงนี้ อ๋อนี่ครับเรา quest ตรงนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องอะไรเครียดอะไรมากแล้วถ้าเลเวลเราเยอะแล้วมันจะดีนะครับผม นี่นะ เวลห้าร้อยนะไปตีบอสเลยนะครับผม นี่นะบอสเกิดแล้ว ตีบอสกัน ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปผมรีวิวของแสงก็ไปดูได้นะครับผม ก็อึดจังเลย ไปครับผม รอให้คุณโอ๊กตีก่อนโอ๊กตีเลยครับ มันจะอยู่ ให้น้องฟาร์มตรงนี้นะครับไปถึงเวลประมาณสัก อ่า ห้าร้อยยี่สิบห้านะถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ไหม ใช่ ห้าร้อยยี่สิบห้าแล้วก็มาฟาร์มกับตัวพวกนี้นะครับเป็นตัว มันก็ก็ว่าง่ายก็ง่ายอยู่นะ จากนั้นนะครับ เวลห้าร้อยห้าสิบนะครับมาฟาร์มกับ ตัวพวกนี้นะครับแล้วจากนั้นเวล เอ่อเวลห้าร้อยเจ็ดห้านะครับผมมาฟาร์มกับบอสเอเนียลนะครับมันจะอยู่มันจะเกิดตรงนี้เลยนะครับผม เกิดตรงนี้เลย แล้วก็เอ่อ จากนั้นนะครับไปเกาะเอ่อ น้ำพุนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอฆ่าตัวตายแป๊บนึงนะครับ เอ่อ กลัวน้องๆไปไม่เป็นไงก็เลยจะมาสอนนะ บางคน คลิปผมเห็นคลิปพี่บางคนนะเขาไม่สอนเลยนะไปเขาแบบตัดไปปุ๊บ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  เกาะน้ำพุมันอยู่ตรงไหนครับคุณโอ๊ค ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ฝั่งนี้นะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับแมนชั่นเอ่อที่เป็น พี วี พี กับ พี วี พี ของโลกหนึ่งอะใช่ไหม ประมาณนั้น เราลองบินไปสำรวจก่อน ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะเออนี่ไง นี่จะเป็นเกาะ หิมะ แป๊บนะครับ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อมันอยู่ตรง ผมเห็นแล้ว ขออภัยครับผมขออภัยครับผมมันอยู่ข้างหลังนะครับ เห็นละเห็นละ นี่มันจะอยู่ประมาณตรงนี้เลย บินตรงบินตรงมาหลังเกาะอันนี้คือเกาะแรกนั่นคือ อ่าเกาะน้ำพุใหญ่ นี่สังเกตนะมันจะอยู่ใกล้คุกเอ็มพิวดาวนะผม ก็อยู่ไกลกันอยู่นะ ก็ไม่ได้ใกล้หรอก แต่ว่าถ้ามันมองอย่างนี้มันก็เห็นนะครับ เกาะใหญ่มากเลย สมัยก่อนผมฟาร์มไม่เป็นอะ ผมมาหลงเกาะอยู่เกาะเนี่ย แบบแล้วโดนมอนตีรัวๆรัวๆ นี่นะครับผม นี่จุด save อันนี้จุดรับ quest คือมอนมันกระจายกันมากเลย จริงๆผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะฟาร์มเกาะเนี่ย นี่ครับ หกร้อยยี่สิบห้า รับ quest พวกนี้แล้วก็สองร้อยห้าสิบ คือเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะผม อันนี้เป็นตีบอสแฟรงกี้นะครับ หกร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ บอสแฟรงกี้มันอยู่อ่า อยู่ตรงนี้นะผม บอสแฟรงกี้นะครับผม จะเกิดอยู่หน้าบ้านนะครับผม ก็มาปิดคลิปกันเลยนะครับผม รอคุณโอ๊คแป๊บนะครับผม อุ้ยมอนก็ตีจังเลย จะปิดคลิปหน่อย อ่าครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม เอ้ย ผมลืมบอกไปเลย ฟาร์มเกาะตรงนี้ถึงเวลเจ็ดร้อยนะครับผม เอ๊ะ มันก็ตีจังเลย มอน มอน ตีจังเลย ปิดคลิปบนบ้านดีกว่า จะได้ไม่มีใครมากวน ฟาร์มตรงนี้ถึงเวลเจ็ดร้อยแล้ว ไปต่อ อี พี สองนะครับ อี พี สองนะครับ จะเป็นการ อ่า สอนฟาร์มโลกใหม่นะครับ โลกสองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปแค่นี้นะครับผม และใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับ ให้ผมมีเงินนะครับ เอาไปซื้อไมค์ดีๆมาพากย์น้องๆนะครับผม ก็โอนมาได้นะครับ ที่เบอร์ wallet ศูนย์แปดห้าห้าสองแปดเจ็ดสี่เก้าสาม นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และใครที่มาดูมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เสียสละเวลาอันมีค่าของทุกท่านมาดูคลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอปิดคลิปนะครับผม และอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ